แจ็คกี้ ชาเคอลีน แจกความสดใสในลุคสวยหวานละมุน ช่วงนี้สวยออร่ามาเต็มสำหรับแจ็คกี้ ชาเคอลีน มึนส์ในวัย ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งเธอเป็นนักแสดงและพิธีกรลูกครึ่งไทยเยอรมัน อยู่สังกัดช่องสาม บอกเลยว่าฮอตและปังไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะทุกคน แถมออร่าความสวยของเธอนั้นก็ดึงดูดสายตาหนักมาก ยิ่งมองยิ่งหลงเสน่ห์ คนอะไรไม่รู้หน้าสวยหุ่นยังเป๊ะปังมากอีกด้วย ทำเอาหนุ่มๆหลายคนใจละลายสุดๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของแจ็คกี้ เธอนั้นก็ได้ออกมาเผยภาพความสวย แจกความสดใสแต่งตัวสบายๆ เสื้อครอปกระโปรงสั้น แต่คงหนีไม่พ้นความแซ่บของเสื้อที่แหวกอก ติดกระดุมเม็ดจิ๋ว ชวนใจสั่นไม่ไหว พร้อมระบุแคปชั่นว่า ให้มันเป็น feel บาร์บี้ ถ่ายสยามยังไงให้เหมือนอยู่เกาหลี แอดเป้ จักรพงศ์ ท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนคลับเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์รัวๆเลยทีเดียว ละมุนไปหมด สวยหวานฉ่ำ